อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์
ฝากกรรมการพิจารณาผมด้วยนะครับ
ชอบกรรมการคนไหนชี้สินะอยากให้เลือกสักคนหนึ่งค่ะ ชอบคนไหน
ชอบทุกคนเลยครับ
ให้เลือกคนหนึ่งอย่ามาสตอกับพี่อ่ะ เลือกคนหนึ่งต้องเลือกได้ เลือกคนไหนไม่ใช่เลือกเด็กเสิร์ฟนะเลือกพนักงานเลือกกรรมการ
พี่หนุ่มครับ
ชอบพี่หนุ่มนะคะ อยากจะบอกน้องมันว่า สามคำมาถูกทาง โอเคพอแล้วลูกเดี๋ยวคนอื่นมันตกรอบกันหมดมึงเอาสักคนเดียว หมายเลขต่อไป
หมายเลข17
สวัสดีครับ ชื่อกันครับกรชลันลมแม่ครับ นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปีที่3ครับ
ชื่อกันนะคะชื่อจริงชื่อกันนิกาใช่ไหมคะ อ๋อกันเฉยๆกันเฉยๆอ๋อ ดิฉันก็นึกว่าชื่อกันนิกาโอเคขอบคุณมากค่ะ ฝากไหม
ขอให้เพื่อนๆทุกคน เมาแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ
บอกแล้วตั้งใจ เชิญค่ะขอบคุณน้องกันมากน่ารักจัง
ผมให้จะมาอวดให้ขอคะแนนคุณบวกเพื่อนๆดิ
กลัวเพื่อนๆไม่ได้คะแนนเนี่ยคะแนน
สวัสดีครับ เลข18นะครับผมชื่อกอล์ฟครับชลันมีศรีสง่าครับเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมพระนครเหนือครับปี4ครับผม
วิศวกรรมพระนครเหนือ
ครับผมวิศวกรรมครับผม
ค่ะมีอะไรคุยกับพี่ไหมคะมีไหม
ไม่ได้เลย
อ๋อขอบคุณนะ กราบตีนค่ะ น้องก็ชมสวยอยากกราบตีนน้องเขา ไม่ค่อยมีผู้ชายชมพี่สวยส่วนมากชมพี่ว่าอยากได้ตังค์เชิญค่ะเชิญ
เฟิร์น
ฮะ
มึงเรียนอะไรนะเรียนอะไรนะ
วิศวกรรมศาสตร์พระนครเหนือ
ทำไมไม่เรียนฟิสิกส์ตก
สวัสดีครับกรรมการที่น่ารักทุกท่านแล้วก็ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ ขอคะแนนผมเยอะๆนะครับกรรมการแล้วก็
อยากรู้ว่าหลวงพี่มาจากวัดไหนนะจะได้ตามไปเพราะวัดนี้น่าจะไข่ใหญ่กันทุกคน ไข่ใหญ่ทุกองค์จะไปตักบาตรด้วยพรหมจรรย์ ต่อเลยค่ะน้องค่ะพูดอีก
ก็ขอกำลังใจจาก ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านแล้วก็กรรมการที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ
เหรอกรรมการน่ารักอยากคุยกับใครเป็นพิเศษบ้างอ่ะ
ก็
อยากคุยกับใครเลือกสักคนสิ
เอาพี่ใหม่
อ๋อเอาพี่ใหม่เอาพี่ใหม่ให้เอาไหมครับ อ๋ออยากคุยกับพี่ใหม่อ๋อรู้แล้วที่อยากคุยพี่ใหม่เพราะพี่ใหม่เขามีชุดราตรีเยอะที่บ้านไง เดินเลยค่ะเดินเลย
แล้วบอกเอาพี่ใหม่พี่ใหม่ไม่ตัดสินใจเอาเลย
เดินเดินไม่
ไม่คิดสักนิดนึงเหรอไม่คิดเหรอ
ได้อยากใส่ไม่ถึงอยากไปดูฝีมือแล้วก็แพทเทิร์นเผื่อน้องเขาไม่มีงานทำไปช่วยแยะปากฐานเรา คุณคะคุณจะเป็นคนที่หลอกดาว
สวัสดีครับผมชื่อนายพัชรานนท์นะครับชื่อเล่นชื่อบูมนะครับหมายเลข20ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
ชื่อน้องบูมเหรอคะเรียนที่ไหนคะ
เรียนที่รามคำแหง
เรียนที่รามคำแหงคณะอะไรคะ แล้วเวลาไปเรียนปกตินั่งซุ้มไหนคะ
ไม่ไปเรียน
ออกไม่ไปเรียนเลยแล้วมันจะจบไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเด็กรามมักจะน่ารักทุกคนดิฉันก็จบราม3 ปีครึ่ง
หน้าเหมือนเกาหลีเลยเนาะ เชิญค่ะหมายเลข21
สายดำด้วยอ่ะเขากวางคุยไปคุยกับกวางเลยลูก
เฮ้ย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 
ขอสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมวรวุฒิหมายตั้งอายุ 22 ปีครับ ชื่อเล่นชื่อคิวนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
เรียนที่หัวเฉียว
บริหารคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
โอ้ยเรียนดีเชียวนะคะ จบมาเป็นอะไรคะจบมาอยากเป็นอะไร อยากเป็นมินิปานี่ ไม่เอาลูกไม่เอาเป็นผู้ชายเอาใหม่ตอบใหม่ อยากเป็นรองมินิปานี่อย่างพี่นาเดียไม่ใช่หนูตอบใหม่สิลูก เอาเหรอ
อยากทำธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋ออยากทำธุรกิจส่วนตัวส่งคางคกออกนอก ส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
ใจฟังใจฟังไร้สาระลุกไปเดินลุกไป มึงไม่ชกมึงไปชกหน้าเวทีมึงเออ
เออ
โอ้ไม่ต้องห่อแดกนี่
อุ้ย สายดำด้วยสายดำยังไงยังไงลูก ไม่ค่อยเยอะนะไม่ค่อยเยอะ
โอ้
กล้ามอะกล้าม
ย
คุณปัดยังไงกล้ามคุณปัด
ขอเชิญหมายเลขต่อไปกับหมายเลข22
สวัสดีคณะกรรมการครับผมคิวนิโคภาสวรสกุลนะครับแล้วก็ ขอกำลังใจจากทุกคนที่น่ารักที่อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
น้องคิวเป็นนักกีฬาตีแบดนะคะ ตีแบดบ่อยไหมคะตีบ่อยไหม ดูท่าด้วย ปกติไปตีแบดแถวนวมินทร์ซอย15 13ไปแถวนั้นบ้างไหม
ไปบ้างครับ
เพราะว่ามันมีสนามกีฬาไงฝั่งตรงข้ามอ่ะใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะเดินได้เลยนะคะดิฉันไม่ได้พาดพิงอะไรทั้งสิ้นดิฉันพูด
ขอเชิญหมายเลขต่อไปกับหมายเลข23
ชกมาแล้ว30 ครั้งแพ้น็อก38แพ้คะแนน1อีก1 ครั้งโดนไล่ลงจากเวทีเพราะเริ่มจากไข่คู่ต่อสู้
สวัสดีครับผมมวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม
ค่ะ
ไทยก็อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันครับผม
ชื่ออะไรกันครับไม่บอกชื่อเลย
ชื่อตูนครับผมยุทธพงษ์แคบุตรครับผมอายุ 24 ปี
น้องตูน อายุ24 ปีนะคะเป็นนักมวยป่ะ
ฟิตเนสครับผม
อ๋อเป็นฟิตเนสด้วยแล้วเคยชกมวยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่ลองชกกับแม่พี่สักยกหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ได้แม่พี่ชอบท่าจระเข้ฟาดหาง ขอบคุณมากค่ะมวยไทยไม่ค่อยชอบอ่ะชอบมวยโฟกับพวก
ถ้ามึงชกกูเมื่อไหร่กูต่อยยางใส่หน้ามึงเท่านั้นแหละ
แมงมุมเหรอ
คางคก เชิญค่ะหมายเลขต่อไปหมายเลข20
หลอกเนี้ยกูแพ้แม่งแต่รอบแรก
สวัสดีครับผมเบียร์เทวศรีชาครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่คุยกับอยากคุยกับแม่กวางไหมอยากคุยกับแม่กวางไหม
ถ้ามึงคุยกูจูบปากจริงด้วยงานเนี้ย
หาเรื่องต่อไปหมายเลข25
เอาอะไรนี่มีนวมด้วย
พูดนิดหนึ่งพูดนิดหนึ่งดังๆ
สวัสดีครับผมชื่อสุเดช สิงห์ครับชื่อเล่นชื่อน้องเก่งครับอายุ19 ปีกำลังศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงรายปี 1
อ๋อเรียนมาฟ้าหลวงเอาไม่ใช่คนจีนนี่เป็นพวก
เป็น
พ่อขนยาบ้านี่เราอ่ะ
ลูกครึ่งครับ
อ๋อลูกครึ่งลูกครึ่งจีน
พูดไทยไม่ค่อย
อ๋อพูดไทยไม่ค่อยได้
ขอบคุณครับ
ขนยาบ้าขนยาบ้าไปรู้จักไหม
ขอบใจมากเลยและสาชินีเรียนที่แม่ฟ้าหลวงเหรอ
แล้วกูก็ฟังหน้าตา
จะได้ตามไปเรียนด้วย
ว้าว
สวัสดีครับชื่อต้อมครับมาจากสมุทรสาครครับ
น้องตอมจากสมุทรสาคร ออกประมงบ่อยไหมคะ ล่าสุดองซานซูจีมาได้ไปทักทายไหมคะ เมซูเมซูเมซู เอาไม่ใช่เหรอ อยู่สมุทรสาคร มีอะไรพูดไหมลูก พี่ไหนมะอยากให้คุยกับพี่อ้ำอ่ะพี่อ้ำ ทรงผมทรงลังนกนางแอ่นนะลูก อยากคุยอยากถามพี่ไหมว่าพี่ก็เป็นอะไร เป็นผู้หญิงเป็นกระเทยหรือพี่ก็เป็นบ้าถามได้ แต่บ้านสวยแต่พี่อ้ำสวยสวยนะพี่อ้ำสวยปะ สวยสมมติว่าไม่รู้จักกันมาก่อนมีเซ็กกับพี่อ้ำได้ปะ ได้เห็นไหมล่ะ ขนาดนี้ฉันกัดยังไม่เป็นผลเลยดูสิเลิศ 10 10 10 เลย
ต้องไปนะพี่อ้ำเขาเป็น สอนนักแสดงด้วยนะ
อาจจะได้เรียนนะเพราะพี่อ้ำเขาบอกว่าเทปที่1กับที่2ได้คอร์สเซนเพอร์เฟก
ค่ะ
และศิลปินที่มาสอนก็มีอาสีเทา
ล้อต๊อก
ล้อต๊อกนันทวันเมฆใหญ่ เยอะ
อ้าวขอเชิญหมายเลข
7ไม่ใช่
14
7 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19ตั้งแถวเลยค่ะ
6 7 8 9 เรียงเป็นแถวหน้ากระดานกรรมการนะ
ให้กรรมการมอง วันนี้คำพูดของพี่ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่พูดเรื่อยเปื่อยนะคะ คะแนนอยู่ที่คณะกรรมการ ตอนนี้ซื้อดินสอได้เลยนะคะ ไงลูก เหรอ
แก้ว
กลัวเป็นลมกลัวเป็นลม
แก้วกางเกง แก้ว เออ
ขอบคุณมากได้คะแนนเยอะถอดเสื้อได้เลยนะลูกนะถอดเสื้อได้เลย
ไม่ให้ถ่ายแล้วเนี่ย คนอื่นให้ถ่ายทุกคนแล้วเป็นพี่ตั๊กแล้วเนี่ยให้ถ่ายทุกคนเลยนะ ลืมส่งไปด้วยนะถึงไม่นอนชักว่าว นอนมาเชียร์หมอตั๊กดีกว่า หมายเลข26ลูกหมายเลข26มานี่ลูก
รับดินสอจากพี่ชาย
น่ารัก
เอ้าโต๊ะนี้แจมเขาด้วย เอ้ย พี่เจี๊ยบเชียร์เบอร์อะไรอ่ะเชียร์น้องชุดขาวเมื่อกี้ป่ะตัวเล็กๆอ่ะเออเห็นไหมล่ะคุณพี่ล่ะคุณพี่เบอร์อะไร
ต้องถามพี่ศักดิ์ก่อน
ขอควงแขนหน่อยนะคะ คุณปันขาโอเคไหมคะ
ดู มันจะตกเป็นทีมเลยพยายามเบียดไปเลย
เหมือนแอปกับสงกรานต์ไหมคะ น้องก็ตัวใหญ่ชอบเดี๋ยวให้น้องก็ยกล้อสักสองรอบ
หัวตามเช้า
เบอร์อะไรลูก
หมายเลข
25
15
ขอ15
ตัว21เลยนะครับ เราบอกด้วยนะครับตัว21ตัว21
แป๊บนึงค่ะกรรมการดูอยู่แป๊บนึงกรรมการดูอยู่ค่ะ
แป๊บหนึ่งกรรมการกำลังให้คะแนนอยู่
เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยไหมอ่ะเรียบร้อย25ไปด้านหน้าเลยค่ะ เชิญค่ะเชิญ25อุ้ยทำโต๊ะนักขนมแกงเลอะเตียงขนาดนี้
ต่อไปก็ประกวดน้องแฮร์รี่ค่ะหัวนุบาล8นายสรันค่ะ
น้องสลันนะคะ
ต่อไปก็ประกวดหมายเลข9ค่ะ น้องมคลานนท์หรือน้องบู11ค่ะน้องวรวิทย์หรือน้องคิงค่ะ
นี่น้องวรวิทย์กล้ามเป็นมัดเลยอ่ะน้องคิวนะคะน้องคิวเลยนะ
อายุ 20 อันนี้หนุ่มใต้นะจากเมืองตรัง
อ๋อมาจากตรังอุ้ยเมืองตรังก็ต้องรู้จักแม่กวางสิ ฝากเนื้อฝากตัวสิกวาง
ใครอ่ะ
เนี่ย
เว้ย
มีอะไรไปบอกเพื่อนที่มาอยู่
อายุ24 ปีเป็นหนุ่มหล่อกรุงเทพมหานคร
ไม่นึกถึงนั่นไง
ต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข24น้องพลวัฒน์หรือน้องเบียร์เทพมหานคร
หมายเลข25
น้องภูเดชคำจริงค่ะหรือน้องพีเอ็มอายุ10คุณพ่อเป็นมะม่วงคุณแม่เป็นฝรั่ง ต่อไปหมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลข26ค่ะน้องดำรงศักดิ์
อ้าวพอผ่านไปแล้ว อะไร เออ
มึงกลับไปล้อเขามาเขาเลยสะบัดใส่กูเลย
โอเคเดี๋ยวพักตรงนี้สักครู่หนึ่งเราพบกับโชว์ดีๆอีก2ชุดจากซีคะแนนนะคะและรอบหน้าเราประกาศ popular รอบสุดท้ายแล้วก็ประกาศผลเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับโชว์ค่ะ
Where are you? Can I see you tomorrow?